สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์ที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่ารถสี่จังหวะนะครับอาการเสาเสื้อสูบถอนนะครับเกิดจากสาเหตุใดกันบ้างนะครับวันนี้นะครับควบกันไปเลยนะครับทั้งสองจังหวะนะครับแล้วก็สี่จังหวะนะครับในเรื่องของเสาเสื้อสูบมีอาการถอนตัวนะครับมันเกิดได้จากสาเหตุใดบ้างนะครับอ่ะนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่รถสี่จังหวะกันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ เมื่อพูดถึงรถสี่จังหวะนะครับมันก็จะมีอาการนะครับอ่าเสาเสื้อสูบรูดเสาเสื้อสูบถอนได้เช่นเดียวกันกับรถสองจังหวะแล้วก็ ขั้นตอนในการสังเกตเราจะสังเกตได้ว่าตรงบริเวณรอยต่อระหว่างเสื้อสูบกับฝาสูบตรงนี้ นะครับ จะมีความเปียกชื้นนะครับบางคันนะครับมี เวลาติดเครื่องเนี่ยนะครับจะมีฟองฟอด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 ออกมาดันน้ำมันดันอากาศออกมานะครับตามตะเข็บพวกนี้นะครับแต่บางทีนะครับการที่มันมีอากาศรั่วออกมาตามตะเข็บรอยต่อของเสื้อสูบกับฝาสูบเนี่ย บางทีอาจจะไม่ใช่เสาเสื้อสูบถอนเพียงอย่างเดียว เพราะว่าผมเคยเจออยู่หนึ่งละเรื่องของความสะอาดนะครับเรื่องของความสะอาดนะครับเราขูดเราขัดคราบกาวออกไม่หมดนะครับแค่มีเศษคราบกาวนะครับมีรอยบาดนิดนึงนะครับมันปิดไม่สนิทมันก็เกิดอาการรั่วออกมาบริเวณรอยต่อของเสื้อสูบกับฝาสูบได้เช่นเดียวกันนะครับบางทีนะครับเกิดจากสาเหตุนี้แต่ว่าเราไปโทษเสาเสื้อสูบถอนก็เป็นไปได้ นะครับรวมไปจนถึงนะครับกรณีเรื่องของกำลังอัดนะครับรถที่นะครับ มีอาการเครื่องหลวมควันไหลก็จะไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมานะครับ พอเราไปทำการคว้านเสื้อสูบลูกสูบแหวนมาบางทีเรากระโดดข้ามไซส์กันไปเยอะๆนะครับอ่าเช่นลูกห้าสิบมิลเนี่ยรถบางคันมันคว้านได้ถึงห้าสิบสี่มิลเลยนะครับก็กระโดดกันเข้าไป พอกระโดดกันใหญ่ๆแล้วทีนี้กำลังอัดมันเยอะนะครับพอกำลังอัดมันเยอะนะครับ อ่าเสาเสื้อสูบเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสถอนได้เช่นเดียวกันนะครับเกลียวรูดถอนออกมาเลยก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ฝากไปด้วยนะเรื่องของกำลังอัดเรื่องของการคว้านเสื้อสูบที่มีขนาดลูกสูบโตโตโตเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็ย่อมต้องมีผลเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากไว้น้ำนะ ต่อไปนะครับก็ยังมีเรื่องของปะเก็นนะครับปะเก็นเสื้อสูบนะปะเก็นตีนเสื้อสูบนะครับปะเก็นตีนเสื้อสูบหรือว่าปะเก็นเสื้อสูบเนี่ยบางยี่ห้อขันแน่นไม่ได้ขันแน่นแล้วแตกนะครับพอแตกนะครับตอนตอนมันยังไม่ร้อนมันก็ยังไม่แตกก็มีนะครับอ่าปะเก็นเสื้อสูบบางตัวใช้งานไปเกิดแฟบนะครับเขาเรียกว่าปะเก็นซุดพอปะเก็นซุดมันก็เกิดอาการหลวมนะครับอ่ามันขยับขึ้นลงได้ นะครับสุดท้ายเราก็มาโทษที่เสาเสื้อสูบถอนนะครับอันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับเรื่องของประเก็นตีนเสื้อสูบหรือว่าประเก็นเสื้อสูบนะครับในส่วนของ Honda Dream ในรุ่นเก่าๆนะครับที่เป็นประเก็นกาไฟหรือว่ารถรุ่นอื่นรุ่นใด ที่ใช้ประเก็นกาไฟให้ระวังเรื่องของประเก็นกาไฟแตกประเก็นกาไฟซุดด้วยนะครับประเก็นฝาสูบกาไฟพี่น้องมันจะเป็นคล้ายๆกับอลูมิเนียมหนาๆนะครับเป็นกระดาษคล้ายๆกับไข่อะนะครับไอ้ตัวเหลี่ยมๆเงาๆแหละครับพี่น้องเขาเรียกว่าประเก็นกาไฟนะครับหรือสมัยก่อนเขาอาจจะเรียกว่าประเก็นมินนะอ่าตรงนี้ก็ซุดได้เช่นเดียวกันถ้าขันแน่นเกินไปประเก็นแตกก็มีรอยรั่ว นะครับอ่ามีน้ำมันซึมได้เช่นเดียวกันสำหรับฝาสูบนะครับในรถรุ่นเก่าๆของอ่าค่าย Honda นะครับเอานะครับลำดับต่อมาต่อมาต่อมานะครับเรื่องของแหวน แหวนตรงนี้ แหวนนะครับปกติรถสี่จังหวะจะมีแหวนรองที่เสาเสื้อสูบตรงนี้นะครับอ่ามีแหวนอยู่พี่น้องเห็นว่ามันจะเป็นสองรอยต่ออยู่นะครับแหวนตรงนี้นะครับเมื่อเราใช้งานไปบางทีเราอาจจะไปเปลี่ยนเป็นแหวนอลูมิเนียมนะครับหรือว่าบางทีก็เป็นแหวนทองแดงแหละแต่ว่าใช้งานนานไปขันแน่นเกินไปนะครับแหวนทองแดงเกิดทรุดเกิดบางก็เป็นไปได้นะครับทำให้เกิดอาการ รวมนะครับคล้ายๆกับเสาเสื้อสูบถอนก็เป็นไปได้ให้ทำการตรวจเช็คหน่อยก็แล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือนะครับ ในขั้นตอนของการที่เราจะทำการถอดฝาสูบอย่างนี้นะครับถ้าเราถอดฝาสูบปั๊บเวลาที่เราคลายน็อตเนี่ยในขณะที่เราถอดเราคลายน็อตเนี่ย เราเขาขันน็อตออกนี่แหละครับพี่น้องนะครับพอเราขันน็อตออกปั๊บเราไม่ได้สังเกตนะครับว่าเสาเสื้อ เสานี่มันยาวเข้าไปนะรถสี่จังหวะนะครับเสามันยาวเข้าไปนะครับเป็นเส้นเดียวเลยนะครับ ไอตอนที่เราไปทำการคลายน็อตเนี่ยเสาเสื้อสูบมันคลายตามออกมา พอเสาเสื้อสูบมันคลายตามออกมานะครับมันก็เหลือเกลียวอยู่ไม่กี่เกลียวหรือว่ามันเหลือเยอะอยู่แต่ว่ามันไม่แน่นข้างในนะครับ ทีนี้ตอนขั้นตอนของการประกอบเนี่ยเราไม่ได้ทำการขันเสาเข้าไปนะครับเราไม่ได้ทำการขันเสาเข้าไปนะครับแต่ว่าเราประกอบเสร็จเรามาขันน็อตตรงนี้เลยนะครับพอเราขันน็อตตรงนี้ปั๊บมันก็ดึงเสาออกมานะครับทำให้เกลียวมันรูดเกลียวมันเสียอยู่ข้างในนะครับอันนี้ฝากพิจารณาด้วยในขั้นตอนของการประกอบนะครับการถอดประกอบนี่เช็คก่อนประกอบนะครับทุกครั้งเราต้องขันเสาเสื้อสูบเข้าก่อนที่เราจะยัดเสื้อสูบเข้าไปนะครับเออตรงนี้ก็ฝากไปพิจารณาด้วยเป็นเหตุผลที่ทำให้เสาเสื้อสูบรูดนะครับเอานะครับในขั้นตอนของการแก้ไขปัญหารวบยอดกันมาที่เครื่องยนต์สองจังหวะเลยวิธีการแก้ไขปัญหาเสาเสื้อสูบถอนเสาเสื้อสูบรูดนะครับอ่าแก้ไขเหมือนกันนะครับมันก็เป็นเหมือนกันเลยในรถสองจังหวะนะครับ ในรถสองจังหวะนี้นะครับเสาเสื้อสูบที่รูดเสาเสื้อสูบที่ถอนนะครับมักจะเกิดขึ้นกับหนึ่งละไอตระกูลโนวาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโนวาเซล่าเทน่าสมายเอสนะครับมักจะมีอาการเสาเสื้อสูบรูดเสาเสื้อสูบถอนให้เห็นเป็นประจำเลยเชคเช่นเดียวกันนะครับกับรถในตระกูล วาย ร้อย วาย ร้อยคืออย่าง อ่า วาย ร้อยก็คือนะครับไอ้พวกเบลร้อยเบลอาร์เบลเอสแอล เมดร้อยเมดนางพญาเมดซูเปอร์เมดอัลฟานะครับถ้าเป็น Y ตองหนึ่งก็คือเมดซูเปอร์กับเมดตองหนึ่งนั่นแหละนะครับมักจะเสาเสื้อสูบรูดแล้วก็ในรุ่นรองลงมาก็จะเป็นในตระกูลของ เจ อาร์ นะครับ โดยเฉพาะในรถสองจังหวะนี้นะครับส่วนมากเวลาที่เราทำการคว้านเสื้อสูบเนี่ยอย่าว่าตั้งแต่เบอร์อย่าว่าตั้งแต่ขยายขึ้นไปสี่มิลเลยสี่มิลก็คือเบอร์สี่ร้อยนะ ผมเห็นนะครับสมมุติว่าเนี่ยโนวาหมดไซส์โดดลูกแดดนะครับ วาย ร้อยหมดไซส์โดดตองหนึ่งนะครับอ่าเมตตองหนึ่งหมดไซส์น่าจะโดด เจ อาร์ ผมก็เคยเห็นอยู่ อาร์ เอ็กซ์ แซด หมดไซส์นะครับก็โดดนู่น อาร์ เอ็กซ์ เค นู่นใส่ลูกใหญ่กว่าเดิมพอใส่ลูกใหญ่มากๆกำลังอัดมันเยอะ เป็นไงเสาเสื้อสูบถอนสิครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าแรงอัดมันเยอะนะ เอานะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้นะครับเสาเสื้อสูบเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเสาไหนมันถอนเสาไหนมันปกติอ่าเบิ้งกักพี่น้องเห็นบ่ เสาใดถอนเสาใดปกติพี่น้องนะครับอ่าดูดีๆ อ่าถ้าดูไม่ออกนะครับซ้ายบนซ้ายบน นี่เสานี้ครับรูดนะครับเห็นไหมเสานี้มันรูดนะครับมันจะขึ้นมาเสมอกันแล้วนะครับอ่ามันขึ้นมาเสมอกับขอบบนแล้วนะครับส่วนเสาล่างนะครับนี่จมอยู่ลึกๆอันนี้ก็คือเสานี้เป็นปกตินะครับสองเสานี้ผมก็ว่ารูดขึ้นมาแล้วล่ะพี่น้องนะครับอ่านะครับอันนี้ก็คือวิธีการดูในรถสองจังหวะดูง่ายๆนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ทุกรุ่นเลยสองจังหวะนะ ทีนี้นะครับในกรณีเสาเสื้อสูบรูดเสาเสื้อสูบถอนนอกจากเรื่องของกำลังอัดเยอะแล้วก็ยังมีเรื่องของการขันน็อตเทคนิคการขันน็อตเวลาขันน็อตเนี่ยบางคนนะครับขันตัวนี้แน่นเลย นะครับไอ้สามตัวนี้ยังไม่ได้ขันเลยไอ้ตัวนี้แน่นแล้วนะครับมันลงไม่เสมอนะครับมันเกิดการดึงรั้งฝั่งเดียวนะครับมันก็เกิดอาการรูดนะครับดังนั้นเวลาขันน็อตก็ขันเป็นลักษณะกากบาทนะครับทั้งสี่ตัวค่อยๆไล่ลงไปพร้อมๆกันนะครับดูน้ำหนักมือในการขันด้วยนะครับอ่านะครับทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหากันบ้างนะครับเวลาเสาเสื้อสูบรูดแบบนี้ให้ทำการส่งลงกลึงนะครับลงกลึงเขาจะตาบเกลียวใหม่พอเขาตาบเกลียวใหม่เขาอาจจะฝังเป็น ตัวหนอนทองเหลือง นะครับตัวหนอนทองเหลืองแล้วก็ใส่เสา standard เข้าไปนะครับอ่าหรือนะครับบางโรงกลึงนะครับเสาเสื้อสูบพวกนี้นะครับมันก็จะมีไซส์หนึ่งไซส์สองไซส์สามก็คืออ่าตรงโคนเสามันจะโตโตโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมีสามสี่ไซส์นะครับก็อาจจะตาบลงไปแล้วก็ใส่เสาใหม่ลงไปเลยก็เป็นไปได้ นะครับในขั้นตอนของการแก้ไขปัญหานั้นนะครับถ้ารูดเสาเดียวอย่างนี้นะครับทำเสาเดียวอย่าคิดว่าจบครับทำเสานี้เสร็จเสานี้เสานี้เสานี้จะรูดตามมาทีหลังนะครับมันไม่จบทำก็คือทำทั้งสี่ตัวรอบเดียวให้จบไปเลยนะครับอ่าทำทำทั้งสี่ตัวให้จบไปเลยอย่าไปทำทีละตัวมันเสียเวลาขี้ข้านถอดอีกพี่น้องนะครับ ดังนั้นนะครับในคลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบนะครับให้กับเพื่อนๆที่เพื่อนๆบอกว่าเสาเสื้อสูบรูดเสาเสื้อสูบถอนนี่แหละนะครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่เสาเสื้อถอนเพียงอย่างเดียวมันอาจจะเกิดมาจากปัจจัยอื่นแต่ว่าเสาของเรายังแน่นอยู่ก็ไปพิจารณาทำการตรวจเช็คด้วยแต่ถ้ามันรูดมาจริงๆก็เอาไปส่งโรงกลึงให้โรงกลึงเขาทำการตาบเกลียวซะนะครับถ้าเป็นรถสองจังหวะตาบพร้อมกันไปเลยทั้งสี่ตัวนะครับจะได้จบจบงานไปเอานะครับในคลิปนี้เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ